สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตันตันกิจกรรมดีๆ เน้นกิจกรรมง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองครับ กับรายการกระต่ายพาเพลิน นี่คือสภาพปกติครับที่ผมเลี้ยงน้องเขาส่วนใหญ่ผมจะให้กรงเขาอยู่บนพื้นดินนี่แหละครับ ผมคิดว่าน้องเขาจะรู้สึกสบายตัวมากกว่าการที่ไปอยู่บนอยู่แต่ในกรงบนพื้น ที่มันไม่ใช่เป็นธรรมชาติครับ เนี่ยน้องก็จะกินวัชพืชเองแล้วกินอาหาร แต่ส่วนข้างบนนี่คือก็ต้องหาอะไรหนักๆมาปิดมันด้วยนะครับ หรือว่าหาที่กันแดดด้วย อาจจะย้ายย้ายเขาไปทุกสามชั่วโมง เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆวิธีนี้เราก็ไม่ต้องทำความสะอาดกรงเลยครับ ดูแล้วน้องน่าจะมีความสุขมากกว่า ทดสอบก่อนครับเริ่มวัน เขาอยู่น้ำปะ ให้น้ำก่อน น้ำ เพราะเห็นน้ำใน ถ้วยกระเบื้องมันหมดแล้วนะครับ น้ำชาไม่หิว แต่ถ้าหิวมันต้องกิน อ่าเนี่ยกระโดหิวน้ำ อยากดมอ่ะโอเคอ่ะเล่นด้วยครับเล่นด้วย น้ำไม่ค่อยไหลนะครับน้ำไม่ค่อยไหล อีกละ แทกนิดนึง กาโน่ยืนเก่งขึ้นเยอะเลยฮะ โอ้ ชัดเจนมาก เนี่ยยืนได้ทั้งคู่ละ ค่อยๆหัดครับใจเย็นๆ ค่อยๆหัดน้องเขาทุกวัน วันนี้ผมไม่มีเวลาเท่าไหร่ ก็บันทึกเป็นไดอารี่เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวใจเย็นเนี่ยนะเหมือนคนฮะ เหมือนเด็กนะค่อยๆทานไปคำหนึ่งกว่าจะทานหมด รอ ต้อง อดทนรอ เหมือนเล่นกับน้องเขาแล้ว นี่ไง ผมเข้าใจแล้วผมควรจะต้องถือเนี่ยเหมือนทิ้งดิ่งลงมา เออเนี่ยนะ เราไปทิ้งยื่นบางทีตามองไม่เห็นจริงๆครับ ตาเพราะไม่เหมือนตามนุษย์ตามนุษย์เรามันจะแบนๆลาบๆตรงกลางหน้าผากเรายังเห็นใช่ไหมแต่ของสัตว์บางทีมันไม่เห็นเนี่ย เมื่อวานผมไปจี้ตรงแถวนั้น ตำแหน่งที่เราจับแค่นี้เองครับ ต้องจับให้น้องเขาเห็นรอให้เขาทานหมดแต่ละคำ ดูยังสดใสแข็งแรงอยู่ครับ มาจะลงอย่างนี้เก็บบันทึกไปเรื่อยๆนะครับหรืออาจจะสรุปยอดเลย ว่าพัฒนาการของน้องเขาเป็นไงบ้าง นี่เนี่ยเนี่ยตาเห็นปุ๊บยืนได้เลยนี่นี่ยืนคู่เลยครับโอ้สวยมากครับช็อตเมื่อกี้ นี่ น่ารักใช่ไหม อ่าไปมานี่ ผ่าน <laughs> โอเคครับพอละ